โอ้โห บ่มีคนตักให้ครับ ครับมื้อนี้พ่อแม่พาลุยมาเทสอาหารปลาครับ นี่คือเบ็ดเฮาครับ มื้อนี้เอามาทั้งหมด สามคันครับ เอามาเทสสามคันเนาะนี่หนึ่ง สองครับนี่สามครับ นี่สามคันครับเนี่ยอ่ะ หมายนี่นี่เขาว่ามันมีตัวครับมีไส้ใหญ่ๆอยู่เด้ครับแต่ว่ามันเคี้ยวพะนะครับนี่เห็นไหมครับนี่หลักฐานของเซียน นาๆหลายๆท่านครับเนี่ยเคยมาปักเบ็ดด้วยครับเนี่ย เคยมาลองเบิ่งแล้วว่าปลามันเคี้ยวพะนะครับแต่พ่อแม่พาลุยมองว่ามันจะเป็นอากาศน้ำนะครับเนาะ ช่วงนี้อากาศหนาวนี่ปลามันจะมันจะค่อนข้างจะเข้ายากครับเนาะมันเก็บตัวเด้อากาศหนาวบ่คือหน้าฝนบ่คือหน้าร้อนนะครับเนาะ ลองเบิ่งครับว่าปลามันจะเข้าบ่นะครับเนาะ เอาแล้วครับทุกคน แต่ว่า มีการลากเข้าป่าครับ โอ้อยู่บ่น้อนี่ครับนี่ ไม่แน่ใจว่าจะอยู่ไหมเด้อ โอ้ โอ้ ปลายังโอ้ใส่สวยอยู่ครับทุกคน เดี๋ยวครับนะ เดี๋ยวต้องตามต้องตามโอ้ เดี๋ยวนะครับ ใส่สวยพอสมควรครับ <laughs> แต่ว่ามันเข้ามาในป่าเนี่ยโอ้ ได้ตัวยากด้วยครับโอ้ <laughs> ตัวงามอยู่ด้วยครับนี่ โอ้ อ๋อ ต้องตามครับตามไปเอาครับ ปลาอย่างครับ น่าจะเป็นปลานิ้นเนาะ โอ้ ตรงนี้มันเป็นมันชันครับมันชัน ชันแล้วก็ลึกด้วย ต้องตามต้องตาม โอ้ตะเพียนใหญ่ ปลาตะเพียนใหญ่ปลาตะเพียนใหญ่ ใสสวยอยู่เนี่ย เบ็ดทั้งมันดวงน้อยครับ ใสสวยอยู่นะ โอ้ <laughs> ตัวแรกแหกหมานครับ ได้ผลได้ผล ฉุกละหุกนิดนึง โอ้ ใส่ยางสวยครับนี่ ปลาตะเพียนใหญ่ครับเดี๋ยวโอ้ ใสงามใสงามครับเนี่ย ไม้ที่พวกนานาพากันว่าป่ามันเคี้ยวครับนี่ โอ้ทุกคนตัวนี้ไหม ตัวนี้ตัวใหญ่แน่นอนตัวนี้ตัวใหญ่ครับ เขาแล้วครับ เผลอแป๊บเดียวครับโอ้ ใส่สวยครับตัวนี้ การมาตกปลาคนเดียวเป็นแบบนี้แหละครับทุกคน ต้องได้ลงครับ ลงลงลง วันนี้จะว่าโอ้ตัวตัวโตตัวโตครับปลาตัวนี้ครับนี่ มีไส้ครับ แต่ว่าเห็ดแห้งบ่ได้ครับเพราะว่า ดวงเบ็ดเขาเบอร์หนึ่งครับ สายพีอีนี่แค่ศูนย์จุดหกอู้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ นี่ครับ ใส่สวยเลยล่ะครับนี่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ว่าแต่บ่บ่เข้าไปในหญ้าครับ โอ้โห บ่มีคนตักให้ครับ โอ้ ตะเพียนใหญ่ครับตัวนี้ เดี๋ยวครับมันยังทันได้ยอมครับ มันยังไม่ยอมครับมันยังไม่ยอม โอ้ยทุกคน เสียดายครับ โอ้โห เสียดายมาก หลุดครับ ถ้ามาสองคนนี่ เรียบร้อยครับนี่โอ้เมื่อกี้นี่ใส่ใหญ่เลยครับนี่ รุ่นใหญ่เลยล่ะครับเมื่อกี้นี่เนาะ ทุกคนจะเห็นนี่นะครับเนาะฮะ เสียดายอยู่แต่ก็ไม่เป็นไร เอาไหมครับสำหรับการมาเทศอาหารปลามื้อนี้ก็ถือว่าผ่านเนาะครับทุกคนถือว่าปลานี่เข้าดีครับโอ้เราสามารถไปเขื่อนลำปาวได้ครับถ้าแบบนี้นะครับเนาะ สรุปว่าได้ปลาตะเพียนไปหนึ่งตัวครับ หลุดไปสองตัวครับโอ้ เสียดายอยู่ครับเนาะ โอ้มันฉุกละหุกนิดนึงครับเพราะว่ามาคนเดียวครับอย่าลืมด้วยครับทุกคนกดแชร์กดไลค์กดติดตามเลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแม่พาลุยได้ทำคลิปครั้งต่อไปอีกครับสวัสดีครับ